สีเหลืองสวยจังเลย สีเหลืองแบบนี้มองทีไรแล้วนึกถึงดอกไข่เน่าบ้านเราค่ะ โอ้เป็นสีเหลืองที่สวยนะเนี่ย ลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่านี่ชื่อดอกอะไรนะคะ ปีที่แล้วเดินมาเห็นตอนที่ เหี่ยวแล้วค่ะ เพราะปีที่แล้วไม่ได้ลงมาเดินข้างล่างบ่อยนะ พอมาเห็นเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ดอก สวยมากเลย พอปีนี้เห็นหลายดอกเลย โอ้ยฝนตก โอ้โห ตกหนักอีกแล้ว เปียกแน่นอน เปียกแน่ๆค่ะวันเนี้ย เปียกแน่นอน ไม่เป็นไรยอมเปียก เสียงคนเข็นรถเด็กอ่อนมาเดินค่ะ <laughs> โอ้โห แต่ละคนเขากางร่ม ไม่ได้ถือร่มมา เพราะว่าคิดว่าจะลงมาแป๊บเดียวค่ะ สวยจัง เห็นแล้วนึกถึงดอกไข่เน่า บางคนอาจจะรู้จักดอกไข่เน่านะคะ มันจะเป็นดอกสีเหลืองคล้ายแบบนี้แหละ ก้านยาวๆ หอมหอม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่าดอกไข่เน่า สวยนะเนี่ย ฮะ ยอมเปียกไม่เป็นไร เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ก่อนที่จะฉีดวัคซีนถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ประมาทไม่ได้นะคะ จะพูดว่าก่อนที่จะฉีดวัคซีนเมื่อปีที่แล้ว ถ้าฝนตกแบบนี้โหไม่ลงมาข้างล่างเลยนะคะ เพราะว่ากลัวเชื้อไวรัสอุ้ยสวยจังเลย เป็นคนที่ชอบสีเหลือง พอเห็นแล้วมันสวย สวยมาก เขาปลูกไว้แค่พุ่มเดียวแค่นี้ค่ะ ตรงจุดนี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอฝาก ยังไงก็รบกวน ขอฝากช่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้ลุยฝน ลุยฝน เปียกทั้งคนและหมา เนี่ยสวยจังเลย สีสวยสวยค่ะ แต่ไม่รู้หรอกนะคะว่าชื่อว่าดอกอะไร สวยจัง สวย สวัสดีค่ะ จะพาเดินดูแปลงผักหน้าบ้านคนจีนนะคะ ผักบุ้งแปลงนี้ อยู่ตรงนี้มาจะ 5 ปีแล้วนะคะ เคยมาขอซื้อเขาแต่อาม่าที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ยื่นเงินให้เขาก็ทำมือเหมือนกับไม่รับ แล้วเขาก็ส่งคือสื่อภาษาว่าให้ถอนเอาได้เลย เลยถอนไปต้นเดียวค่ะ ถอนไป2ต้น เอาไปปลูกใส่กระถางไว้ เชื่อไหมคะมันยาว โอ้ยาวหลายเมตรเลย ก็ได้เก็บใบกินแต่ไม่เก็บยอดกินนะคะ ดูสิเนี่ยก็ยังมีอยู่ เขาปลูกอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่งามเพราะแสดงว่าเพิ่งจะปลูก จะพาเดินไปดูสนามหน้าบ้านคนอื่นๆอีกนะคะ เป็นต้นแพร อร่อยมากเลย เมื่อตอนที่อยู่ที่นี่นะคะ เวลาเดินผ่านตรงเนี้ย ก็จะมองต้นแพรต้นเนี้ย กิ่งมันจะยื่นออกมาที่ถนน แล้วกิ่งที่ถนนค่ะจะดกมากๆเลย อร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาตัดกิ่งให้สั้นลงไม่ยื่นออกมาที่ถนนแล้วค่ะ วันนั้นเดินมาเห็นเชอรี่ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะคะ เป็นต้นนี้ ดกมาก ดก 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 ดกจริงๆ และหลังจากนั้นเจ้าของบ้านตัดกิ่ง หลังจากนั้นมาจนบัดนี้ไม่ออกลูกเลย แต่ว่าต้นนี้ค่ะ ต้นนี้แสดงว่าเพิ่งจะออกลูกนะ เพราะปีที่แล้วไม่เห็น ถ้าเขาตัดกิ่งอีกก็รับรองแห้วอีกตามเคยค่ะ โอ้วันนี้ลุยฝน ลุยฝน เปียกทั้งคนและหมา เนี่ยสวยจังเลย สีสวยๆค่ะ แต่
ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ